กระเบน เอาเงี้ยออกหมดแล้ว แต่ว่าต้องระวังมันฟาดหาง เอาอีกแล้วเพื่อนๆ นี่กระเบน หลังจากที่กุ๊บเคยโพสต์คลิปไปแล้ว แม่ง เนี่ยมาวางอวนปลากระบอก ติดอีกแล้ว กระเบนแต่ตัวมันเล็กอะสักถึงโลป่ะเนี่ย เนี่ยเบนเห็นไหมโอ้โหเฮ้ยวันที่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะ มันก็จะอารมณ์นี้แหละแล้วตอนนี้คือมันมีคลื่นในทะเลอะแต่แบบคลื่นเบาๆแต่ว่าเรือกูเล็กไงโอ้ยเอาไงดีเนี่ย ปล่อยแม่งเลยเนาะ <laughs> กระเบนกับหมอทะเล เอ้ยไม่ใช่หมอทะเล อะไรวะไอช่อนทะเล เออโอ้ยตัวเล็กไปหน่อย เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะ ช่วงนี้อันตรายเพราะว่าคลื่นก็แรงแล้วก็กระเบนก็มีเงี่ยงด้วย ไป โอเคครับเพื่อนๆนี่ ตัวแค่นี้เองกระเบนนี่ไม่ใหญ่มาก <coughs> น้ำหนักน่าจะประมาณสักโลนึงเลยมั้งเออกระเบน แต่ว่ากูเอาเงี้ยออกหมดแล้วนะ แต่ว่าหางมันก็ต้องระวังอยู่กระเบนเอาเงี้ยออกหมดแล้ว แต่ว่าต้องระวังมันฟาดหาง ไป ต่อต่อต่อ